ย้อนภาพ เอ้ ชุติมา สมัยเป็นตัวแทนคนไทยบนเวที Miss Universe 1987 สวยประจักษ์ จากกรณี ฟรองก์ สุภกิจ อายุ 25 ปี นักแสดงอดีตดาราหนุ่มวัยรุ่น 25 ปี ได้เดินทางเข้าร้องขอความช่วยเหลือต่อเพจสายไหมต้องรอด หลังเลิกรากับ เอ้ ชุติมา ไม่ยอมส่งค่างวดรถยนต์ BMW และบ้าน มูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถ เพราะอดีตแฟนสาวก็ไม่ยอมนำรถไปคืนและนำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านก็ถูกยึดไปแล้วจนทำให้ชื่อตนเองถูกแบล็คลิสต์ สำหรับ เอ หรือ ชุติมานายนา หรือชื่อจริง อุมาพรนายนานนท์ เป็นนางแบบและนักแสดงสาวชาวไทยที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี เธอเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าร่วมการประกวด นางสาวถิ่นไทยงาม 2530 โดยสามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศได้ ในปีเดียวกันเอ ชุติมาได้เข้าร่วมการประกวดนางสาวไทย และชนะเลิศโดยได้ครองตำแหน่งนางสาวไทย 2530 และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวดนางสาวจักรวาล 1987 ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์อีกด้วย ก่อนจะเปิดตัวในฐานนักแสดงด้วยการรับบทนางเอกในละครเรื่อง แผลเก่า ออกอากาศทางช่อง 7 ในปี 2531 หากย้อนไปเมื่อปี 2530 เอ ชุติมานายนา หรือ อุมาพรนายนานนท์ อายุ 56 ปี 2510 เริ่มเข้าวงการจากการประกวดนางสาวไทย 2530 หรือ Miss Universe Thailand 1987 จนได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดบนเวทีระดับโลก ซึ่งในปีนั้นจัดขึ้นณ World Trade Center ประเทศสิงคโปร์ แม้ว่า เอ ชุติมา จะไม่ได้คว้ามงกุฎระดับโลกมาครอง แต่การันตีความปังด้วยโมเมนต์ที่โลกนางงามต้องจารึกด้วยช็อตที่เธอได้โผล่เข้ากอดผู้รับตำแหน่ง Miss Universe 1987 พร้อมกับเป็นคนเดียวที่ถือกล้องฟิล์มขึ้นไปเก็บภาพความประทับใจ ระดับ close up ที่สุด แบบที่ไม่มีใครเก็บภาพมุมนี้ได้ แสดงถึงความน่ารัก ที่ยินดีให้กับความสำเร็จของเพื่อนร่วมเวทีอย่างจริงใจ